บ๊ายบาย ระวังตกนะ
เจ๊เจ๊
บิวยกมานั่งตรงนี้ก็ได้นะหนู อร่อยไหมไอติมลิ้นจี่ อร่อยไหม มันขายแท่งเท่าไหร่อ่ะลูก
ดูยายทำ โอ้ใครใครจะใครทำอะไร โอ้
อุ้ยเจ้าจีน
เอากินไปไปเที่ยวดูยายายทำ
ก็เคย
ไปเที่ยวทำไหม
นี่
มาแล้วมาแล้วชวนกันมาแล้ว
จุ่ม
อืมไปเที่ยวดูยายทำ
ให้อาหารปลาหรือว่าโยนฟริสบี้ <laughs> โยนฟริสบี้ให้หมาหรือเปล่าเนี่ย
ให้ปลาข้างล่างกิน
ให้ปลาด้านไกลๆกิน ดูท่าอ่ะ โอ้โห ท่า <laughs>
เกือบเกือบ
ตัวใหญ่มาก
แต่ก็จะเจอ
น่า น่าซื้อแบบเป็นกระสอบแล้วก็แบบปล่อยลงโยน
ตายายไม่เอาเยอะ
อ๋อไม่ต้องเอาเยอะเอาทีละวันยายยายไม่ต้องเอาเยอะ
เอาหนึ่ง อุ้ย
one by one เหรอลูก
วันไหนวันเย่ <laughs>
ใครตดใครตด Yes one by one เอาขนมปัง one by one ว้าว
สีเหลือง
อ่ะ
อย่าลดแตน
อืม
แต่แต่ตินนะ
ค่อยๆกิน
อุ้ย
อุ้ย
แล้วรถจัน
อย่าทะเลาะกันนะ
เขาแย่งกันเหรอ
ค่อยๆกิน อย่าแย่งกัน
เขาแย่งกันเหรอลูก ลูกก็เอาให้เขาเยอะๆสิ เอาให้เขาอีกสิ อุ้ยกว่าจะโยน อ้าวไม่เอาให้ยายๆเหรอ
ให้ยายๆหน่อยขนมปังนะ
อ่ะ แบบอันนี้
คุณครับ มาเร็ว เราโยนพร้อมกัน
ให้มัมมี่ด้วยดิ
ให้มามี่หน่อย เอาเราไปโชว์ก่อน
ขอบคุณครับ
มาให้ปลาปลาพร้อมกัน
นี่อันนี้มันเสร็จแล้ว
โยนพร้อมกันนะหนึ
โยนพร้อมห่นึ่งสอง
ง สองสาม go
อย่าเย็นจันนะ
อย่าแย่งกันนะ
<laughs> ค่อยๆกินนะ
จอยจอยจริงนะ
กินให้อร่อยนะ
ภาษาชอบเก่งอ่ะวาชอบ
มันจะอร่อยนะ
โอ้ยโยนเยอะ
เดี๋ยวโจไม่สบาย
ทำ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวป๊าป๊าโจไม่สบายหรอก
ทำไมอ่ะ
จำจินจ้าจ้าจำจิน
อะไรจำกิน
แต่ป๊าป๊า
ห้ามกิน
อ๋อห้ามกิน
ห้าม แต่ป๊าป๊าอยากกินอ่ะ
ห้ามจิน อืมป๊าป๊า
มันเป็นอาหารของปลา
มาม่าป๊าป๊าอยากกินอ่ะ
บอกป้าป้ามันเป็นอาหารของปลา
ป๊าป๊ามันเป็นอาหารของปลา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าจะไม่สบายหรอก
แต่มันอร่อยนะ
มันไม่อร่อย
อ๋อเหรอ
Pacho เคยกินแล้วเหรอ
ไม่สนใจลูก
ไม่ต้องถ่ายรูปละ ตตลกไหม
ไม่สนใจรูด